ในปัจจุบันได้มีการกำหนดเป้าหมายการพัฒนาศักยภาพของประเทศ สู่การเป็น Thailand สี่จุดศูนย์ ซึ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เข้ามาช่วยสร้างระบบเศรษฐกิจยุคใหม่ ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมอย่างแท้จริง ภาคอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับระบบเศรษฐกิจไทย จึงมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพ และผลักดันให้ เอส เอ็ม อี ไทย เข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ สำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ในฐานะที่มีภารกิจในการพัฒนาภาคอุตสาหกรรม และศักยภาพของผู้ประกอบการ ให้สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ ได้เล็งเห็นความสำคัญ และโอกาสในการพัฒนา และการส่งเสริม เอส เอ็ม อี ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และจังหวัดสมุทรปราการ จึงได้เสนอโครงการพลิกธุรกิจ เอส เอ็ม อี ไทย สู่การผลิตสมัยใหม่ สี่จุดศูนย์ เขตพื้นที่ สาม เพื่อเร่งกลไกดังกล่าวให้เกิดขึ้น โดยจะทำให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทย เข้าถึงเทคโนโลยีหุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติที่เหมาะสมกับธุรกิจของตนเอง ซึ่งผลการดำเนินงาน โครงการพลิกธุรกิจ เอส เอ็ม อี ไทย สู่การผลิตสมัยใหม่ สี่จุดศูนย์ เขตพื้นที่ สาม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วย การให้คำปรึกษาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตโดยเทคโนโลยีหุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โดยมีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ได้รับการปรึกษามากกว่า หกสิบเจ็ด กิจการ ซึ่งมากกว่าเป้าหมายที่ได้วางไว้กว่าร้อยละ สามจุดศูนย์เจ็ด ซึ่งได้สนับสนุนให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี วิเคราะห์ค้นหาความต้องการของกิจการ เพื่อนำเทคโนโลยีหุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติเข้ามาประยุกต์ใช้เพื่อปรับปรุงกระบวนการผลิต นอกจากนี้ บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ ก็เป็นอีกกลไกหนึ่ง ในการเชื่อมโยงผู้ประกอบการเข้ากับเทคโนโลยีที่เหมาะสม นักวิเคราะห์ระบบอัตโนมัติ หรือ System Analyst เป็นส่วนสำคัญที่จะเข้าประเมินปัญหา และนำเสนอโซลูชันของเทคโนโลยีที่เหมาะสม รวมถึงจัดทำ Feasibility Study และ Financial Projection เพื่อให้ผู้ประกอบการมีข้อมูลพร้อมสำหรับการลงทุน ทั้งในด้านเทคนิคและการเงิน และนักบูรณาการหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ หรือ System Integrator ที่จะช่วยออกแบบระบบที่เหมาะสมให้กับผู้ประกอบการ ซึ่งในปัจจุบันยังมีจำนวนน้อย จึงจำเป็นต้องสร้างให้มีจำนวนที่เพียงพอ มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ ให้ครอบคลุมกับความต้องการด้านเทคโนโลยีดิจิทัล หุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติ ซึ่งในโครงการนี้ได้มีการจัดกิจกรรมฝึกอบรม ให้กับนักวิเคราะห์ระบบอัตโนมัติ และนักบูรณาการหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ เพื่อเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นในอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ โดยมีนักวิเคราะห์ระบบอัตโนมัติ ได้รับการพัฒนามากกว่า สี่สิบเจ็ด คน และนักบูรณาการหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ ได้รับการพัฒนามากกว่า สี่สิบเอ็ด คน รวมทั้งบุคลากรในสถานประกอบการฝั่ง Demand Side ได้รับการพัฒนามากกว่า หกสิบเก้า คนอีกด้วย ซึ่งมากกว่าเป้าหมายที่วางไว้กว่าร้อยละ สิบสี่จุดศูนย์เจ็ด